สวัสดีครับพี่น้อง เกษตรอีสานคนรักป่านะครับ โดยผมหนุ่มเกษตรชนอุดมครับเอาครับพี่น้องนะครับ วันนี้จะมาอัปเดตสวนข้าวโพดนะครับให้พี่น้องเบิ่งอีกครับ เป็นข้าวโพดแปลงไงนะครับ18ไร่ นะครับ ตอนนี้ข้าวโพดได้ เดือนครึ่งนะครับ พาพี่น้องมาเบิ่งอีกทีนึงนะครับ ว่ามันเปลี่ยนแปลงไปส่ำใดนะครับ นี่แหละครับต้นมัน นะครับ แต่ยังเขียวงามคือเก่าอยู่ครับ สังเกตได้ง่ายๆครับผม แต่ว่า ต้นหนึ่งที่สังเกตได้ก็คือ นี่ครับ พี่น้องเบิ่งแถวนี้ครับ นี่คือแถว ตัวผู้นะครับที่เพิ่น เฮ็ดคั่นไว้นะครับ พอมันถอดยอดมาเพิ่นก็สิถอดตัวแม่นี่ครับ4แถวนี่ออกเบิด ก็สิเว้นตัวผู้ไว้นะครับมัน จะแตกต่างกันนี่ครับเห็นบ่ครับ ใบมันจะบ่สั้นนะครับ ใบมันจะจากออกจักหน่อยตัวผู้มันนี่ตัวแม่ 4แถวนะครับ อันนี้เป็นข้าวโพดพันธุ์นะครับที่เพิ่นจะ มีการถอดยอด นะครับ ก็ได้ระยะประมาณ มันออกยอดนะครับ50กว่ามื้อนะครับถอดยอด นะครับ เดี๋ยวตอนถอดยอดเดี๋ยวผมจะมา ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งว่าเพิ่นมี เทคนิคการถอดยอดแบบใดนะครับ เพราะว่าการถอดยอดมันจะเฮ็ดให้ข้าวโพด ฟักเต็มนะครับสมบูรณ์นะครับ จะบ่ให้เกสร ตัวเมียหลงเหลืออยู่มีแต่ตัวผู้นะครับ เป็นการเทคนิคที่เขาวิจัยออกมานะครับว่าเฮ็ดให้ ข้าวโพดฟักใหญ่ฟักยาวสมบูรณ์ นะครับเต็มบ่มีฟันหลอนะครับ เฮ็ดมาหลายปีนะครับ ชาวบ้านเราเพิ่นก็เอามา เฮ็ดต่อๆกันมานะครับ เบิ่งใบมันครับ เขียวงามนะครับ เพิ่นเพิ่งฉีดฮอร์โมนไปสัปดาห์ที่แล้ว นะครับเป็นปุ๋ยเกล็ด นะครับ เพิ่นจะให้ปุ๋ยทางใบนะครับแปลงนี้ นะครับเพิ่นจะผสมน้ำทั้ง200ลิตรนะครับแล้วก็ฉีด นะครับเทิงปุ๋ยเกล็ดเทิงฮิวมิกเกล็ดนะครับ ที่เพิ่นฉีดนะครับบำรุงใบมัน นะครับ ก็สิผสมให้กันได้หลายอย่างนะครับผมว่า สังเกตว่าใบข้าวโพดนี่สิบ่มี หนอนมีแมลงเจาะเลยนะครับ ใบงามเลยครับ ถือว่าแปลงนี้เฮ็ดได้สมบูรณ์นะครับ สังเกตเบิ่งทางลุ่มมันก็บ่ค่อยมีหญ้านะครับหญ้าคือ มันขึ้นบ่ได้นะครับใบมันคุมหมดแล้วครับ ตายหมดแล้วครับนี่ครับ มาเบียบให้พี่น้องเบิ่งครับสวนข้าวโพด 18 ไร่นะครับ แปลงใหญ่แปลงนี้ครับ เพิ่นเฮ็ดมา5 ปีนะครับ ประสบการณ์หลายแล้วเพิ่นนะเฮ็ดมา แล้วก็ถือว่าประสบผลสำเร็จนะครับ ได้กำไรปีละ 200,000 ถึง 300,000 บาทนะครับ ที่เพิ่นเฮ็ดมานี่ เพราะว่าเพิ่น เฮ็ด กับบริษัทนะครับเขาจะเอาเมล็ดพันธุ์มาให้ นะครับ ก็มี พวกปุ๋ยพวกหยังให้นำเป็นบางส่วนนะครับ แล้วก็เขา รับประกันนะครับ มาซื้อนะครับเขาจะมีเจ้าหน้าที่มาตรวจแปลงเรื่อยๆนะครับว่าผ่านมาตรฐานบ่นะครับ พอมันครบกำหนดระยะ นะครับเขาก็จะมาเก็บ นี่เก็บเป็นฝักขายเลยครับ ฝักนะครับสั่งกิโลขายเลยนะ เขารับประกันซื้อกิโลละ15 บาทนะครับกับทางสวน นะครับ ปลูกแล้วมีหม้องขายแน่นอน 100% นะครับ บ่มีว่าสิขายบ่ได้นะครับ พี่น้องเบิ่งครับ ใหญ่แฮงครับแปลง ดินเพิ่นนี่เสมอนะครับตัวนี้เพิ่นให้น้ำ แบบสปริงเกิลนะครับย้ายไปเรื่อยๆนะครับ ให้เป็นแถวเป็นแถวลงไปเพิ่นก็ย้ายไปเรื่อยๆนะครับ ดินมันก็บ่ได้ซุ่มแฮงนะครับเพราะว่าเพิ่นว่าข้าวโพดมันก็ บ่ได้มักน้ำหลายปานใดนะครับเอาแต่พอซุ่มๆนะครับ ตัวนี้เพิ่นก็บ่ได้ให้มาหลายมื้อแล้วผมสังเกตเบิ่งดินก็ยัง แห้งๆอยู่นะครับ เพราะว่าข้าวโพดนี่งามแฮงนะครับใบมัน นะครับ ใบใหญ่ใบหนาครับนี่ครับ เขียว มันก็เขียวขี้ไก่ตั้งแต่เพิ่นใส่เริ่มต้นนะครับเพราะว่าตอนเริ่มต้น เจ้าของแปลงเพิ่นว่า18 ไร่แปลงนี้ครับ เพิ่นลงขี้ไก่หนึ่ง10รถ10 ล้อนะครับรถ10 ล้อหนึ่งให้เขาย้ายทั่วเบิดนะครับ ย้ายทั่วเบิดแล้วเพิ่นก็ให้เขาไถกบ นะครับไถกบก็ถิ่มไว้จนมันแห้ง แล้วก็มาตีนะครับตีดิน ให้ละเอียด ซ้ำกันเบิดนะครับระดับ ก็พอดีกันเบิดเลยนะครับระดับ ตอนที่ปลูกนะครับ เพิ่นก็หว่านปุ๋ยอีกทีหนึ่งนะครับ ผสมใส่ในดินเลยยังตีดินอีกทีหนึ่งนะครับ หว่าน <coughs> ปุ๋ยสูตร15ครับเพิ่นว่า ใส่มานำ คือเอาปุ๋ยใส่แต่ตอนปลูกเลยครับบ่มไว้เลย ครับพอมันใหญ่ขึ้นมาให้แต่น้ำมันบัดนี้บ่ได้ค่อยได้ให้ปุ๋ยดู มันก็ยังมีปุ๋ยอยู่ในดินนะครับ มันก็เลยเขียวแหล่บ่เปื้อนะครับ ต้นนี่เสมอกันดีแฮงครับถ้าเฮ็ดแบบ มีส่วนน้อยนะครับที่มัน ต้นบ่ส่ำหมู่แต่ก็สิมีแต่นำขอบมันครับที่มัน บ่โดนน้ำบ่โดนน้ำบ่หยังนะครับนอกนั้นก็ เต็มเป๊ะเลยครับ แปลงนี้แปลงใหญ่ครับแปลงนี้ เพิ่นจะใช้ ระบบสปริงเกิลนะครับ ส่วนด้านซ้ายมือผมนะครับด้านนี้ ตัวนี้ก็อีกแปลงหนึ่งนะครับของอีกเจ้าหนึ่งแต่ว่าตัวนี้เพิ่นใช้ระบบ สายน้ำหยดนะครับ พี่น้องเบิ่งความแตกต่างกัน แบบสายน้ำหยดตัวนี้ก็ งามดีกันครับตัวนี้แลคือกันครับหนาตึ๊บเลยครับ สายน้ำหยดเพิ่นใส่ในร่องกลางนะครับ สูสีครับ แต่ว่าถ้าเบิ่งคักๆแล้ว ตัวสายน้ำหยดนี่สิงามกว่านิดนึงครับ ระยะมันจะหนากว่ากันใบมันนะครับ ระยะห่างเพิ่นก็ส่ำๆกันนะครับ ครับ แลบ่ปื้อกันครับ เดี๋ยวผมจะเบิ่งผลผลิต เปรียบเทียบให้พี่น้องเบิ่งครับตอนเพิ่นเก็บผลผลิต ระหว่างแปลง ที่เฮ็ด สายน้ำหยดกับแปลงที่ เพิ่นปลูกแบบให้ระบบน้ำแบบสปริงเกิล แปลงใดสิให้ผลผลิตหลายกว่ากัน เปรียบเทียบให้พี่น้องเบิ่งนะครับสำหรับคนที่เอาไปปลูกในปีต่อๆไป นะครับ ให้พี่น้องเห็นเรื่อยๆนะครับทุกๆ15มื้อ ผมก็จะมาอัปเดตความเปลี่ยนแปลงให้พี่น้องเห็นว่าตั้งแต่ปลูกนะ ถ้าพี่น้องติดตามผมตั้งแต่คลิปแรกมาจะได้เห็นพัฒนาการ ตั้งแต่15มื้อผมมาถ่ายตอนแรกเพิ่นปลูก นะครับมาเดือนหนึ่งนะครับนี่เดือนครึ่ง พี่น้องก็เบิ่งความแตกต่างกันแล้วนะครับ แปลงใหญ่ครับ สุดลูกหูลูกตาครับ18ไร่ งามแฮง จะอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆนะครับได้เห็นความเปลี่ยนแปลงนะครับ มามื้อนี้ก็ เจ้าของ เพิ่นบ่อยู่ครับไปธุระพอดีครับว่าสิได้ คุยหลายอย่างอยู่ถามรายละเอียดเพิ่มเติมให้พี่น้องนะครับ เพิ่นบ่อยู่พอดีนะครับผมก็เลย ถ่ายอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งซะก่อนนะครับเดี๋ยวมื้อหน้ามาผมสิ ถามรายละเอียดหลายๆอย่างนะครับที่พี่น้องถามผมมานะครับ สอบถามให้เบิดว่าใส่ปุ๋ยจั่งใดแหน่ ก่อนหลังช่วงสุดท้ายใส่จั่งใดแหน่นะครับ แต่ว่าคลิปแรกๆเพิ่นก็บอกรายละเอียดไปหลายเติบอยู่ครับเติมเบิดนะครับ ถ้าพี่น้องไปตามเบิ่งคลิปเก่านะครับ คลิปข้าวโพดนะครับ เพิ่นก็เว้าชัดเจนอยู่ครับแต่ว่าก็ ยังมีหลายอย่างที่พี่น้องสงสัยนะครับผมก็จะมาสอบถาม ของเพิ่นนะครับให้พี่น้องฟัง โอเคครับมื้อนี้อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งส่ำนี้ครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ